เมา
ได้
แอลคูลัส
เอ้าได้ของเราไง
แล้วได้ของผมไง
โอ้ดิเอ้ยด่านดีด่านด่านเดิม
แล้วผม แล้วผมแข็งไง
เฮ้ยบ้านใหญ่บ้านใหญ่ปะ
ที่อยู่ขวาบนแม่เทพตู้หน้าแม่เทพขวาบน
ผม เรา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 เกิดบนใช่ปะโอเคผีเกิดล่างผีเกิดล่าง
ตู้หน้าเอ้ยอยู่ผมอยู่ตู้หน้า
เอาเออ
ล็อกเครื่องขวาบน
ผมรอบ้านใหญ่นะ โอนิปะโอนิโอนิ เอ้ยมันเห็นผมปะเนี่ย
เอ้ยผมอยู่ตู้
มันเห็นผมมันเห็นผม
ตู้แม่เทพขวาบนตู้แม่เทพขวาบนตู้หน้า
พังพังพัง
ปั่นขวาล่างอยู่ผมปั่นไป
เฮ้ยมันเจอโอ้โห
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย ลากลากมาขวาบนลากมาขวาบน
ได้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 กำลังไปกำลังไป
บอมอยู่ปั่นล่างไหนอะ
ขวาล่างขวาล่าง
มาทางนี้มันอยู่ทางนี้ทางนี้มันอยู่ทางนี้
อุ้ยหนูอะ
โอเคโอเคผมวิ่งไปซ้าย
ไล่พี่อยู่
ผมผมอยู่นี่ทางทางนี้ทางนี้ขวาซ้าย
แล้วมันพังมันพังจุกเด็กอยู่
ใช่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 
อ๋อ
ไอไออยู่ทางบังคับทางทางนัดนัดไอทางบังคับปะ
มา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  แล้วโบะเข้าไปไงแล้วผมไปหาพี่ภูอ่ะขวาบนได้ปะ มาแล้ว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 
ใช่ใช่ใช่หน้า
มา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 
ตู้หน้าตู้หน้าตู้หน้าแม่เทพ
เฮ้ยเราเรากลับเรากลับมาที่เดิมนะก็กลับมาตรงตู้ก๊อฟนะกลับมาตรงตู้ก๊อฟต่อนะ
ผมวิ่งขวา
ได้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 
ขวาบนนะไม่ใช่ซ้ายบนนะเสียงหัวใจทำไมเบาอย่างครับไม่มี
เอ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปผิดทาง
ผมบอก
เอาขวาบน
โอ้โหขวา
ก๊อฟมามาโหเรียบร้อยโอ้แจกเลือดฟรี
โอ้โห
โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้คนหลงเนี่ยเนี่ยโอ้โหขวาบน
ลืมลืม
ก๊อฟหลงแม้เฉยเลยโอ้โหนี่พี่อยู่ตู้นี้เลยเออ
มา
เอ้ยอีกาขึ้นแล้วเนี่ย
เร็ว
นี่ไงเขายอบไป
เอาไม่ได้นี่หว่าอีกาขึ้นไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้อีกาขึ้นไม่ได้อีกาขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้เหมือนกัน
ไม่ได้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 
ไม่ได้อีกาขึ้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันจะกลายเป็นตัวออกมาธรรมดา
perk มันดำยังไงตอนเนี้ยถ้า perk ติดสีน่าจะตันได้
โอ้ไม่ได้จริงว่ะผมออกก่อนแล้วกัน ไล่ผม
ไอ้ผูปะ
ก๊อฟผิดคิวเว้ยก๊อฟอะ
<laughs> โอ้โหในหัวผมนี่คือวิ่งวิ่งวิ่งไปนู่นละ <laughs> วิ่งไปสายหมดละ
ไปพิสูจน์ตนไหมนั่งไปกับพี่ก่อน
ทิ้งนะทิ้งนะ
แล้วเลือดเต็มไง
แต่ล่างปั่นได้มีคุมบันเล็ก
เออทิ้งไปบ้านใหญ่มาทิ้งไปบ้านใหญ่
มันไปหลังบ้านใหญ่อะ สาย
ทำมาทำมา
ถ้ามันเปิดตีเราต้องเข้า
ล่างใช่ปะ
รีโคดาวเลือดตรงนี้รีโคดาวด้วยเออรีโคดาวกับ
ตู้อะพี่
perk ของเอง
อันเตะนะอันเตะนะ
โอ้โหไม่ได้
อุ้ย
โอเค <laughs> มีตู้แค่สองอันนี่กูไปไหนดี
ปล่อยไม่คือปล่อย
อ่ะผมแอบตู้ไง ไม่มีคนไม่มีไม่มีไม่มีผมแอบเฉยแอบเฉยแอบเฉย
เอาตัว
แอบตู้แอบตู้เลยแอบตู้เลยสี่คนอ่ะแอบตู้เลย
เท่าไหร่ละก๊อฟเท่าไหร่ละ cooldown เท่าไหร่ละ
ยังเยอะเลย เฮ้ยตู้นะเว้ยเฮ้ย
ผมอยู่
ผมย่อเนียนอยู่ย่อเนียนอยู่
ผมอยู่ตู้
ชิบหาย
ผมอยู่ตู้
เอา
โอ้โห
บ้านเล็ก
เอา
โอ้
โอ้โหเร็วไปอีกอะก๊อฟ
ไม่มีเกาะไม้มันได้
ไม่
มันยังเร็วไปอีกเหรอวะ
ไม่
มันได้
ขนาดมาช้าแล้วนะก๊อฟ มันต้องกะ
มันต้องรอแบบจะปิดจริงๆอ่ะของผมมาเร็วเลยนะ
ต้องรอแบบยังไงอะต้องรอแบบว่าแบบ
แบบตู้กำลังจะปิดอ่ะ
อือหือ เฮ้ยมันไล่ผมนะ
ผม
ถึงได้นะ
ผมอยู่บ้านเล็กผมอยู่บ้านเล็ก
เอาช่วย
ผมดึงผมดึงผมดึง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอตู้ตู้เดิมตู้เดิมตู้เดิม มาได้ปะ
ปั่นอยู่บ้านเล็ก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผมอยู่ตู้หลังผมอยู่ตู้หลัง
โอเคโอเคโอเค ตู้หลังตันยากพี่
มาบ้านเล็กบอกนะ
มีตู้หลังกับตู้หน้าเลยสองที่เลย
ตู้เดิมนี่คือซ้ายล่างใช่ไหมมันไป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 ซ้ายล่างแล้วมันไปซ้ายล่างแล้วมันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งไปซ้ายล่างมันไปซ้ายล่าง
ใช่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 มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้โหแล้วด้วย
ผมรอหน้าพี่
ไหนมา
อืมทำอะไรพี่ผมกราฟอะเหรอ
ตู้อยู่ตู้บ้านเล็ก
เฮ้ย
อยู่ดีๆก็แจกเลือดเล่นกันแล้วตอนนี้
<laughs>
เออไอ้เหี้ยเป็นโอนี้ด้วยแม่งเลย
โมลี่เหรออ๋อโอนิโอเคโอเค
ไม่โอนี้หมายถึงโอนี้
พี่พูดอยู่ไหนผมไม่อยู่
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ไอ้ช็อตแรกวิ่งไปซ้ายล่างเฉยเลยมั่นใจจัดเลย เฮ้ยซ้ายบน
โอ้โหอยู่ขวาบน
มันตีได้อีกแล้ว
อ่า จะเสร็จละ เออแต่ก็มันดีนะให้มันได้อันตีอ่ะแล้วเราตันใส่ไปที
ไอ้เฮียตีกูไม่โดนสามรอบมึงเป็นเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันทิ้งมันอ่ะ
ปั่นบ้านใหญ่นะผมปั่นบ้านใหญ่นะ
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยหลบหลบหลบตอนตีธรรมดาได้หมดมาโดนอันติ นอนไม้ไม่กล้าอุ้ม เช็คตู้เฉย
ตามไป ไม่น่าทันปะ
นี่แหละเจอผีรู้เยอะแล้ว
เฮ้ยมันกลัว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 มารอมารอมารอเลยมารอเลยเออมันกลัวมันกลัวเออเออได้ได้ได้ทันทันอยู่ได้
มันมีอันตีนะ มันมีอันตีอยู่นะระวัง
อุ้มอ่ะอุ้มอุ้มสวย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  จุ๊บเม่งมีอะไรจุ๊บเม่งมีอะไรก็ขอโทษทีน้อง
จุ้มเหม่ง
ผมอยู่แมทเทพขวาบนจะมาเปล่าแมทเทพขวาบน
เอาตู้เหรอ
เออดิ
ใช่ใช่ปั่นเครื่องรอ
แล้วมันนะ
ก๊อปไม่ได้ไหมพี่กลัว
เอ้า
จะมาบอกนะจะได้เข้าตู้
พี่กลัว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 มันจกพี่กลัวมันจก
<laughs> มันตี
พี่กลัวมันจกพี่กลัวมันจก ไปมันเปิดตู้ก๊อปมันเปิดตู้
เฮ้ยเดี๋ยวผม เอ้ยตีใครก่อน
อยู่ตู้แมทเทพขวาอยู่มาอยู่ขวาบนนะจะมาบอกจะได้เข้าตู้รอ
อยู่ตู้ผมอยู่ตู้แมทเทพซ้ายบนผมอยู่ตู้แมทเทพซ้ายบนอยู่ตู้แมทเทพซ้ายบน หน้าหน้าแมทหน้าแมท
ไปไปไป ผมมันเก็บมันตีอะไรวะ เดี๋ยวผมวนกลับไปให้
เลือดบ้านใหญ่เยอะมากนะเลือดบ้านใหญ่เยอะมากนะ
โอเคพี่
ชั้นสอง
มันซ้ายบนใช่ปะ
สายบนแมทเทพซ้ายบน
เรื่อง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 กำลังไปกำลังไป
ภูภูอยู่ไหนนะภูก๊อปจะได้คอมโบต่อเลย
ขวาบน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 แมทเทพ
โอเคโอเค
ตู้หน้า
ไม่มาใช่ปะไม่
จะมาแล้วบอกผมจะได้เข้ารอ
ไม่มาไม่ไม่ตามมาหรอกครับ โอ้ยเฮีย
ไม่ตามไม่ตามมันเก็บเลือด เฮ้ยผมแกล้งหลุดดีกว่าแกล้งหลุดแกล้งหลุด
เอ้ยเอ้ยอย่ารอดเออเออ
ผมเข้าตู้รอไอ้เหี้ยผมมา
มันอยู่ซ้ายบน
อีกาจะขึ้นหัววะเนี่ยนานแล้ว
ครับยัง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  แต่วนไปให้วนไปให้วนไปให้
พี่ภูอยู่ตู้ในตู้นอกอ่ะ
เฮ้ยมันลงไปสายล่างแล้วเว้ย
ตู้ในตู้นอกตู้นอกตู้นอก
โอ้ไปแล้ว ไปล่าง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 
เอาก่อนดีกว่าอีกาขึ้นหัว เอาสลับกันก็ได้
เออออกก่อน
อยู่เปล่า
ฮิวฮิวเออฮิว
มาหมีมาฮิวมาฮิว
ไปไหนไม่รู้เนาะ
อืม
เนี่ยตัวตัวนี้ตู้คู่
พี่อยู่ตู้หน้าตู้หน้าตู้หน้าอยู่ตู้หน้าตู้หน้า
เดี๋ยวเราตู้คู่ตรงนี้ได้พี่นิว
นี่ไงเปิดไม่ทันน้อง
มามาบ้านใหญ่ทันปะตู้ตู้คู่นอกอ่ะ
อยู่ตู้หน้า
โอ้มันมันอ้อมได้ดิ
เอาพี่บู
ไอ้เชี่ยไปเอ้ย
มาทันปะ
จังหวะมันพุ่งพอดีไปแล้วมันไปไหน
เฮ้ยมันมืดมันมืดมันมืด
คู่ไหนก็ได้คู่ไหนคู่ไหนตู้คู่
เออเออ
ตีบอลตีบอลอยู่ผมนาที
ในบ้านใหญ่
อยู่ตู้เดิมป่ะพี่ภูตู้เดิมป่ะ
โอเคโอเค
ไอ้ตู้คู่ในตู้คู่ข้างในตู้คู่ข้างในบ้านใหญ่ตู้คู่ข้างในบ้านใหญ่
ไม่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 
มันทึบเครื่องมันใหญ่อยู่พี่ผมผมไปไม่ได้ผมต้องลงล่าง
มามามา เฮ้ยสามสามทีเมื่อกี้สามที
เออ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 ทีละคนนะทีละคนนะอย่าอย่าโลกนะอย่าโลกนะ
สามที
ได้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 
ก๊อปก๊อปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่ต่อ
ตู้ตู้บังคับเดินในบ้านใหญ่
พี่ภูก่อนพี่ภูก่อน
ตู้บังคับเดินข้างในบ้านใหญ่มาให้ได้มาให้ได้ข้างในบ้านใหญ่ตรงตรง
ตู้บังคับเดินในบ้านใหญ่
เข้าทางขวานะพี่เข้าทางขวาเข้าทางขวา
เออแล้ว เข้าเข้าเลี้ยวขวา
มันไม่มันทิ้งผมมันทิ้งผมมันเข้าบ้านใหญ่มันเข้าบ้านใหญ่มันเข้าบ้านใหญ่
งั้นถ้าเข้าหลัง
ยังยังไม่เข้ามันห่วงเครื่อง
มันอยู่ขวาบนอยู่อะ
เร็ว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 ดีกาขึ้นหัว
เออ
มันอยู่ขวาบนอยู่
ต่อ
เออ
พี่
เนี่ยเออเองเข้าเอเนี่ยเข้าตรงที่พังไม้อ่ะเออตรงตรงที่พังอ่ะเออเข้าทางพังก่อน
ทางไหนก็ได้อะ ให้
มันวะ
เออฝั่งเนี้ยเนี่ยทางเนี้ย
เออทางไหนก็ได้ทางไหนก็ได้มา
ไม่ไม่ไม่หามันอยู่
ทางเนี้ยทางเนี้ยเออแล้วเลี้ยวแล้วแล้วเลี้ยวขวา
ให้ผ่านไม่ ล่อ เชี่ย
อย่าอย่าล่อ โอ้โหมันไม่มาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ละต้อง
โอ
มันห่วงเครื่อง
ต้องเบี่ยงละ
้จบแล้ว
เอาฮิวฮิววามีก่อนฮิววามีก่อนฮิววามีก่อน
เลือดเยอะมากนะ
โคตรโคตรอีโก้ไอตัวเนี้ยมันมันโซนเครื่องเหรอหรือว่าอะไร
ตัวผม น่าจะโซน
มันไม่เห็นมัน
ไม่มันไปไหน
เครื่องพี่มันเห็นมันเดินไปขวา
ไม่เห็นหรอก มันมากลับมามันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แผนแล้วไม่ทันแล้ว ทันเหรอ
แล้วมันเห็นว่าไอ้เหี้ยมันเห็นพี่แต่ไกลเลยนู่น
เอาจริงดิ
โอ้โหผมเข้าตู้แล้วผมเข้าตู้แล้ว
เออ
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
โอ้โหมันรู้ไอ้เหี้ย
โบ๊ะอ่า
ดูแล้วครับของเรา
ไอ้เหี้ยแล้วตู้ตรงนั้นแบบ
มันรู้ผมแล้วมันรู้ผมแล้ว เออ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูกลัวไม่พี่กลัวมันโดนของพี่ก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยมันเดินเลย
เอาผมได้
มีโอเวอร์ชาร์จนะพี่
ตู้เองมาละ มันเดินเลยตู้เองมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
อันทีอันที อันที
เนี่ยพี่ได้ตันตู้เนี่ยพี่ได้ขึ้นเนี่ยขึ้นหมดพลัง
เมื่อเมื่อกี้ปล่อยให้แค่มันจกตู้ก็ได้นะอีกคนนึงมันอยู่คู่อยู่แล้วอะก็ตันออกมาได้นะ
โอ้ย เชี่ย
นั่นเนี่ยมันจะเดินผ่านหรือเปล่าวะ
ธนาธนาโอเวอร์ชาร์จ
อะไรผม ข้างหน้าข้างหน้าตู้หน้า
นี่เหรอตู้นี้เหรอ
ตู้หน้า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 ใช่ใช่ใช่
ตู้หน้าตู้หน้าตู้หน้าผมแอบอยู่ผมแอบอยู่ มันดัก
วนไปวนไปวนไปเอ้ยมันดักข้างในมันดักข้างใน
มันจะไม่ผ่านตู้เลยเหรอ
ได้ไหม
เออ ผมไม่บอดด้วยเชี่ย
ปั่นปั่นอยู่ขวาล่างไอ้ยซ้ายล่าง
เออ ผมน่าจะลงตรงนี้แหละ
ผ่าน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 
ยังยังยังกันตีมอนตีมอนตีมอนขวาบนขวาบน
หมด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  ไม่ได้อะ
ตู้ไปเทพขวาบนเหรอ
วนอยู่พี่วนอยู่
ผมรอเข้าผมรอเข้าผมรอเข้า ไม่หลับจำเลยเราอะโหล บอส
ผมอยู่
เจ็ดสอง
ซ้ายล่าง
โอ้โหเจ็บสองไม่ได้ติดติดใครไม่รู้ไม่
กำลังไปฮิวกำลังไปฮิว
ติดพี่อะ
ไปเอาทีละ
แล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้เออครูดาวอยู่ครูดาวอยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอาดิ <laughs>
มันเหลือแต่เครื่องบนนะพี่ภู
อะไรพี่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 
ไม่เป็นไร
เผื่อไว้ก่อนเขาเล่น
เอาเอาเอามาได้พี่ โซนยากแล้วเนี่ยโซน
ไปเช็คตู้เฉยเลยเฮีย เฮ้ยใครเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ไหนครับ
อันนี้ใครอะก๊อฟเหรอ เฮ้ยใครจะเล่นตู้อยู่วะเนี่ยหรือว่าหรือว่ายังไง
ใช่ใช่
กูดาวอยู่กูดาวอยู่
เดี๋ยวผมปั่นก่อน
มาเปล่าก๊อฟก๊อฟก๊อฟมันมาก๊อฟมันมามันไปก่อน
บ้านใหญ่ไม่มานะ อ๋อโอเคโอเคโอเคอันติ ผมเข้าไม่เทพต่อ
จะมาซ้ายล่างบอกนะใครก็ได้เข้าตู้
อ่ะตู้เราเองตู้เราเองตู้เปิดตู้
ระแวงตู้ระแวงตู้
มันเปิดตู้
ไอ้เหี้ยหลอนไปหมดแล้วเฮียน่ะ อ๋อเดินติดเดินติดซอกเดินติดอ่าเดินเดินติดคือเดินติดคือไอ้เหี้ยเดินหน้าชนคือเลย
เอาเอาติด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 เอา <laughs>
ฉีกให้ดีกว่า กลับกลับฮิวกันดีกว่า
มีใครอยู่เปล่ามีใครอยู่เปล่า
อยู่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมไม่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 มีไม่มี
กลับมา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 
อยู่ซ้ายล่าง
เอาไปไหนเพื่อน <laughs> อยู่ตู้อยู่ตู้ เออตู้ขวาบน
ไอ้อยู่ในตู้แล้วใช่ไหมอยู่ในตู้ใช่ไหม
ใช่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 พร้อมพร้อมพร้อม
ตันตันตันเออไปก็ก็ก็ถอ้ย
โมะเอาให
บอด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 
<laughs> โดนพอพอไอ้ไอ้ตัวตลกเลย
เปิดตู้อ่ะเปิดตู้อ่ะน้องเปิดตู้
เฮ้ยไอ้เชื่อเชื่อดิไอ้ทางทางบังคับอะมันมันระแวงนะเชื่อผมดิไอ้ทางบังคับอะ
เฮ้ยเดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อม
ใครใครที่แบบจุจุไม่ไหวเข้าทางบังคับได้นะ
พี่
ได้
มันมันไม่กล้าเข้า
อ้อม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 
ตัวหน้าเหมือนเดิมพี่
เอ้ยผมผม
เอาไอ้เหี้ย
ผมผมอยู่ตู้นอกใหญ่ ผมอยู่ตู้นอกบ้านใหญ่ตู้นอกบ้านใหญ่
เอาสวยเอาได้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  ได้มาใหญ่ได้มาใหญ่โอเค
นอกนอกบ้านใหญ่ไม่ใช่
นอกวัน
อ๋อ
หน้าบ้านใหญ่ตู้นอก
นอกวันใหญ่
ตู้คู่เหรอ
บ้านใหญ่อะฝั่งซ้ายอะ
อ๋อตู้คู่ใช่ไหมตู้
ลบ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 กลับไปกลับไป
ใช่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 
มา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  เฮ้ยฝั่งฝั่งฝั่งผมเข้าตู้ไหนได้ไหมผมเข้าฝั่งนี้นะ โอเค
ใช่
ให้ภูตันก่อนนะภูตันก่อนนะ
ระแวงอะ เออระแวงเฮ้ยมามา
ระแวงว่ะภู
ไม่มีไม่มีวนกลับมาวนกลับมามันไม่มีแล้วมันกูมันมันรู้ว่าไม่มีแล้ว
ไอ้
ป้องแนว
เออป้องนงป้องแนว ป้องแนวป้องแนว
โดนไปอีกดอกสองดอกเน้น
นะ
โดนสองดอกเลยเหรอเน้นๆเลยเหรอ
นี่ดูดูดูคนดูดูดูทางบังคับนั่นทำเอ้ยไปไหนวะกลับ
ๆใช่
เอ้ยเอ้ยมาปั่นขวาบนกับผมต่อหน่อยแล้วขวาบนต่อ
กลับหลังกลับหลัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมล่อทางบังคับล่อทางบังคับเฮ้ยมันตีใคร
ไอ้เหี้ยเห็นผม โอ้โหผมอุตส่าห์เนียนไอ้เหี้ยเห็นผมเฉย
อ่ะเฮ้ย
เรียบร้อยโอยา
เฮ้ยพูดพูด
ไปกับพี่พูด
ดูเข้าไม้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 
ไม้อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นได้ได้ได้
มาเราปั่นกันก่อนดีกว่า
ผ่านเปล่าสวย
อยู่ไม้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 
เอ๊ะ เฮ้ย ผมต้องวนว่ะไม่ใครมายังไม่ใครมายัง
เฮ้ยไปไปไปหมีไปไปหมีไปไปหมีไป
มีกัดไม้ป่ะ
ไม่มีไม่มี
เออผมเอ้ยโอ้โห งั้นพี่จะปั่นอยู่ไงใกล้เสร็จแล้ว
มันน่าจะยัดแล้วนะผมต้องซีเจว่ะตรงนี้
พับพับ
ไม่ต้องเสี่ยงหรอกซีเจเสี่ยงไว้
พับอยู่ไม่ได้
เอ้า <laughs> โอ้โ
เรียบร้อย
เก้าเก้ายังพี่ภูเก้าเก้ายัง
หไม่เชื่อผมเลยเหรอ
ยังยัง
เอ้ายังเหรอ
ยังยัง
เฮ้ยใต้ดินอยู่ไหนวะ ไม่โห
ลุงพี่โอ
มันดึงไม่ได้
ใต้ดินอยู่บ้าน
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
มันดึงไม่ได้
ใหญ่ใต้ดินอยู่บ้านใหญ่
เอ้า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 เกือบแล้วนะ
เอ้าไม่บอดเหรอเมื่อกี้ขนาดใส่อะไรพี่
โอ้หันใส่อะไรที่อะไร
เออเอ้ยดึงดึงดึงเอ้า
ดึงอะไรอ่ะ
เอาไม่รู้ตัวเองอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ สาม
ทันละสองคนอ่ะเมื่อกี้
มันมันฮิวคนเดียวดิเมื่อกี้
สองอ๋อเห็นนั่นแหละไม่มาของ
ไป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 
มันติดแล้วติดแล้ว
ผมมี
เราอุ้มอะไรนะ มีทางหลังถ้ามีมีทางหลังก็เลือกเองไม่มีด้วยว่ะ
อืม
อันติไล่ยาว สวยครับ
บอกมันไล่ใครอะ
แล้วผมเข้าตู้ไง
ตันตู้ได้นะตู้นะ
ไอเห็นกูเข้าตู้เลยสะ
มันไม่มาไม่มาไม่มา
อ้าวเห็น โอ้ขอโทษเมื่อกี้รู้ตู้ดิ
มาตู้บ้านใหญ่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 
ไปตันอ่ะเมื่อกี้ใครอยู่ในตู้อ่ะฮัลโหล
ไม่ผมแทงหลังไง <laughs> ผมจะแทงหลังไอ้ตันตู้
มีตู้บ้านใหญ่นะ
ตัวตัวไว้อยู่นะตัวตัวไว้อยู่นะ
นี่ไงเอาไปก่อน
มาตู้บ้านใหญ่ตู้บ้านใหญ่ มันอ้อมแน่เลยว่ะ ยาก
ตัดเรียบร้อยแต่
ไอ้ผมในตู้สายบนต่อตู้สายบนเนี่ยตู้เนี่ยตู้เนี่ย
มันอ้อมโอ้
มันอ้อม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 
เอามาตีหมดสวยดิ
สายกลางสายกลางเปิดแล้ว
เอามันดักมันดักมันดักเดี๋ยวผมลากไปเดี๋ยวผมลากไป
อยู่สายบนไม่อยู่สายบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รู้แน่เลยเฮีย กูว่ารู้ละกูว่าละรู้
เอ้า
มันรู้รู้
ยัง
พี่หลบได้พี่หลบได้พี่หลบได้เจ็ดสองหลบได้พี่รู้สเต็ปเนี้ยพี่ชำบ่อย
สวยครับสวยครับ อันเปิดตู้
เจอเม่งเจอ
มันเปิดตู้อีกแล้ว
ไม่เอา
อ่ะวาตื่นแล้ว
ตามทรงนะ
ก๊อฟก๊อฟมันบีบพวกพี่ออกเนี่ยก๊อฟไอ้เหี้ย
ล่างเปิดยังอ่ะ
โอ้โหออกละออกแล้วออกแล้ว
ยัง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 
ฮิวก่อนฮิวก่อน
เปิดได้เปิดได้เปิด
<coughs> ฮิวหลังซุงฮิวหลังซุง
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
ไม่ไม่ฮิวฮิวก่อนก็ได้ฮิวหลังซุง
เพิ่งตื่นอะไรวะ นอนหายหายง่วงยัง
อย่าอย่ามาซุงนะอย่ามาซุงนะ
โอ้โหมันได้ตีแล้ว
ได้เอาดิ
<laughs> นอนเยอะแล้ว ขุนตัน ขุนต้นขุนตันอ่านไม่ทัน
ไม่รู้ไม่รู้
เข้าตู้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้นี่ก็โดนพูดเหมือนกันนะพูดเหมือนกันนะถือว่าพูดนะพูดพอๆตัวตลกอะ
ถึงจะรู้แต่ก็แต่ก็โดน
ที่จะ อันนี้ชมอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไอ้พูดอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
ตู้ซ้ายล่างอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยท่อท่อ
จะ
ท่อท่อท่ออยู่ซุงท่ออยู่ซุง
ไล่พี่
ช้ำอยู่ตรงนั้น
กุญแจอยู่บ้านใหญ่กุญแจอยู่บ้านใหญ่ ผมออกประตูละ อันนี้จะหมดละ
ผมไปล่างนะ ผมผมไปซ้ายกลางแล้วไปซ้าย
ออกประตูแล้วนะ
เอาดูเอาดู
กลางแล้ว
พี่ไปสายกลางแล้ว
งั้นออกเลยผมผมรอท่อดีกว่า
เล่นตันตู้กันอยู่เนี่ย
โอเค
โคตรมัน
อ๋อแล้ว
อ๋อเล่นลงแรงลงแรงลงแรงไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม เล่นเล่นตันตู้กันอยู่
อืม
ดูเปล่า สนุก
ทำไม
เฮ้ยออกเร็วเร็วเร็วโอ้ยชิบหายละ
ทำไมมีคนนึง skin ไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ
แล้ว ยอ
ใคร skin ไม่เหมือนเพื่อนเหมือนนะ
อืม
เหมือนทุกคนเลย ออกเลยออกเลยออกออกออกเลยออกเลยตายเฮ้ย
เออ พี่ภูพี่ภูก็เล่น skin
เอากลางได้
ตันหมดละ
นี้เหรอ
<laughs> เออ
เลยอะ
พี่ภูก็มี skin นี้เหรอ
สกินไหนอะ มีอ๋อ
พี่
สกินมันมีสิ
ไอ้เหี้ยออกเลยไม่โคตรไว
บ้าไม่อยากจะเชื่อพี่ภูเลย